ถ้าตามที่เห็นนะตามที่เห็นก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมไม่ถึงทุกวัน อันเนี้ยนะป้อนข้าวเช้าก็ย่าอาชิใช่ไหม บางทีก็รับบ้างอะไรบ้างนะอะไรที่ทุกคนน่ะนะตำหนิเปรี้ยวน่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ดูเป็นผู้ผ่านอะไรมาก่อนเนี่ยนะเปรี้ยวน่ะยังเป็นเด็กที่ยังไม่รู้จากความที่แบบเออรับผิดชอบแม่แม่ต้องทำยังไงนะแม่ต้องตื่นตีห้าหกโมงต้องพาลูกอาบน้ำหกโมงครึ่งต้องพาลูกทานข้าวนี่คือสิ่งที่ป้าบอกทุกวัน เดือนทุกวัน นะ ไม่ใช่เจ็ดโมงนี่คือต้องไปรอรถแล้ว คือรีบวิ่งเล่นรอรถได้แล้ว เจ็ดโมงสี่สิบไม่ต้องวิ่งแบบ ไม่ทันรถทันรถไม่ทันรถนี่คือสิ่งที่ป้าบอกกับเปรี้ยวตลอด แต่เปรี้ยวก็จะบอกตื่นไม่ทัน ผู้ใหญ่ทุกคนเขาก็มองเห็นแหละเพราะว่าจะป้อนข้าวป้อนน้ำทุกอันก็คือมีแม่แม่สวแต่ว่ามันเป็นความโชคดีของแอดเปรี้ยวแล้วก็ของมินน้อย ที่มีแม่แม่สวเนี่ยคอย support ช่วยกันดูแล เปรี้ยวก็จะสบายมากขึ้นนั่นแหละ แต่หลักๆก็คือต้องเป็นแม่ที่ดูแลเพราะนั้นเนี่ยนะไม่ใช่ว่าแค่แม่แม่สวเห็นหรอกที่นาก็เป็นอย่างนั้น ทุกคนก็รักด้วยแล้วก็อยากจะ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแนะนำ มันเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่เรื่องที่มันผิดหรอก กับการที่อยากให้เปรี้ยวดูแลลูกให้ดีที่สุด เพราะว่าทุกคนก็เอ็นดูเอ็นดูนางน้อย <laughs> เอ็นดูนางน้อยเพราะนั้นเนี่ย คนอื่นยังเอ็นดูเลยแม่ยิ่งต้องเอ็นดูมากกว่าคนอื่นเป็นร้อยเท่าพันเท่า ป้าก็บอกว่าตื่นเช้ามาเนี่ยต้องต้องตื่นตั้งแต่เช้านะคือตีห้าแม่ต้องอาบน้ำเสร็จแล้วแต่งตัวเพราะแม่แต่งตัวถ้าอย่างแต่งตัวก็ มันมันไม่ใช่เหมือนป้านะมันต้องแต่งทั้งหน้าทั้งตาทั้ง อะไรของเขาก็ไม่รู้ <laughs> นะถ้ารู้ตัวเองแต่งตัวนานนะแต่งหน้านาน ตีห้าต้องตื่นแล้ว แต่งหน้าไปเลยชั่วโมงหนึ่งหกโมงปลุกลูกนะ
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
อ๋อแต่มี เอฟ ซี ตำหนิมันแปลกใช่ไหม เอฟ ซี ก็เป็นคนซื้อก็มีสิทธิ์ตำหนิได้เหมือนกันมีสุขทุกวัน เพราะว่า เอฟ ซี บางทีเป็นคนสั่งสินค้าด้วยถ้าหากมันก็เหมือนเรานี่แหละ อันนี้คือไม่ได้ตำหนิกันนะแต่ความคิดเห็นป้า เอฟ ซี ถ้าหากว่าเป็น เอฟ ซี ที่สั่งสินค้าอยู่แล้วอ่ะถ้าหากว่า เขาสั่งที่อื่นกับของเราแล้วมันแตกต่างกันเนี่ย ถ้าทำดีอยู่แล้วเขาก็จะไม่ตำหนิถ้ามันบกพร่องเขาก็ตำหนิเพื่อให้เราปรับปรุงนั่นแหละอยู่ที่แอดมินจะปรับปรุงหรือเปล่า ป้าจะป้าก็เป็นแบบนี้นะป้าเอาเอาตามความคิดเห็นเพราะว่า เอฟ ซี ก็ก็สั่งสินค้าอยู่แล้วถ้ารับโทรศัพท์ช้าหรือว่าตอบช้าอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นที่เข้าไล่ตามลำดับไปเราไลฟ์สด แต่ถ้าหากว่า เอ่อการเขาเรียกว่าการโปรโมทการอะไรไม่ค่อยมีมันก็ต้องมันก็ ทุกวันเนี้ยมันต้องมีการโปรโมททุกๆวันอยู่แล้วเพราะนั้นการไลฟ์สดขายของเนี่ย มันก็เป็นเรื่องปกติซึ่งป้าก็แจ้งแล้ว ใช่ค่ะติเพื่อก่อเราไม่ว่ากันป้าถึงบอกว่าแม่แม่ เอฟ ซี ป้าเนี่ยนะเขาเรียกแม่อุปถัมภ์เลยเมื่อคืนเมื่อคืนนี้ป้าก็ไลฟ์เพราะนั้นเนี่ยคนที่ คำติป้าในบางเรื่องที่เราอาจต้องปรับปรุงอะไรพวกนี้มันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับ การพัฒนาตัวของบุคลากรของป้าเองนะตัวป้าด้วย อืม ป้าตำหนิว่าเปรี้ยวไม่รักลูกไม่ดูแลลูกให้แต่สวเลี้ยงลูกไม่น่าเกี่ยวกับสินค้าจ้าอ๋ออันนั้นก็เรื่องจริงแหละ <laughs> มีสุขทุกวันอ่าไม่แซวนะแซวๆกันนี่แหละเอาถ้าตามที่เห็นนะตามที่เห็นก็เป็นอย่างนั้น ใช่ไหมมีสุขทุกวัน อันเนี้ยนะป้อนข้าวเช้าย่าอาชิใช่ไหม บางทีก็รับบ้างอะไรบ้างนะอะไรที่ทุกคนน่ะนะตำหนิเปรี้ยวน่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ดูเป็นผู้ผ่านอะไรมาก่อนเนี่ยนะเปรี้ยวน่ะยังเป็นเด็กที่ยังไม่รู้จากความที่แบบเออรับผิดชอบแม่แม่ต้องทำยังไงนะแม่ต้องตื่นตีห้าหกโมงต้องพาลูกอาบน้ำหกโมงครึ่งต้องพาลูกทานข้าวนี่คือสิ่งที่ป้าบอกทุกวัน เดือนทุกวัน นะ ไม่ใช่เจ็ดโมงนี่คือต้องไปรอรถแล้ว คือรีบวิ่งเล่นรอรถได้แล้ว เจ็ดโมงสี่สิบไม่ต้องวิ่งแบบ ไม่ทันรถทันรถไม่ทันรถนี่คือสิ่งที่ป้าบอกกับเปรี้ยวตลอด แต่เปรี้ยวก็จะบอกตื่นไม่ทัน ผู้ใหญ่ทุกคนเขาก็มองเห็นแหละเพราะว่าจะป้อนข้าวป้อนน้ำทุกอันก็คือมีแม่แม่สวแต่ว่าเป็นความโชคดีของแอดเปรี้ยวแล้วก็ของมินน้อย นะที่มีแม่แม่สวเนี่ยคอย support ช่วยกันดูแล เปรี้ยวก็จะสบายมากขึ้นนั่นแหละ แต่หลักๆก็คือต้องเป็นแม่ที่ดูแลเพราะนั้นเนี่ยนะไม่ใช่ว่าแค่แม่แม่สวเห็นหรอกที่นาก็เป็นอย่างนั้น ทุกคนก็รักด้วยแล้วก็อยากจะ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแนะนำ มันเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่เรื่องที่มันผิดหรอก กับการที่อยากให้เปรี้ยวดูแลลูกให้ดีที่สุด เพราะว่าทุกคนก็เอ็นดูเอ็นดูนางน้อย <laughs> เอ็นดูนางน้อยเพราะนั้นเนี่ย คนอื่นยังเอ็นดูเลยแม่ยิ่งต้องเอ็นดูมากกว่าคนอื่นเป็นร้อยเท่าพันเท่า โอ้สวเลี้ยงก็ได้ถ่ายคลิปใช่ค่ะอืมแม่นแล้ว เนี่ย แต่หลักๆมันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะคะเปรี้ยวก็จะปล่อย ป้าก็บอกว่าตื่นเช้ามาเนี่ยต้องต้องตื่นตั้งแต่เช้านะคือตีห้าแม่ต้องอาบน้ำเสร็จแล้วแต่งตัวเพราะแม่แต่งตัวถ้าอย่างแต่งตัวก็ มันมันไม่ใช่เหมือนป้านะมันต้องแต่งทั้งหน้าทั้งตาทั้ง อะไรของเขาก็ไม่รู้ <laughs> นะถ้ารู้ตัวเองแต่งตัวนานนะแต่งหน้านานนะตีห้าต้องตื่นแล้ว แต่งหน้าไปเลยชั่วโมงหนึ่งหกโมงปลุกลูกนะแต่งตัวอาบน้ำหกโมงครึ่งให้แต่งตัวอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยออกมาทานข้าว นะต้องต้องกะเวลาให้แม่นเลย เจ็ดโมงปั๊บ ทุกอย่างพร้อมแล้วนะวิ่งเล่นรอรถ ต้องทำอย่างนี้ทุกวัน เพราะแต่ก่อนเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยป้าเลี้ยงลูกสองคนนะอยู่กรุงเทพ ตีห้าเนี่ยป้าจะอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว ตีห้าครึ่งเกือบเกือบหกโมงเนี่ยป้าต้องให้ลูกแต่ละคนนี่อาบน้ำนะสองคนอยู่กรุงเทพน่ะหกโมงต้องทานข้าวแล้วหกโมงเช้าทานข้าวหกโมงครึ่งเนี่ยป้าต้องส่งลูกๆถึงโรงเรียนพอถึงโรงเรียนปั๊บป้าต้องรีบมาตอกบัตรก่อนเจ็ดโมงเช้าความรับผิดชอบของป้าป้าก็จะบอกกับเปี้ยตลอดต้องเป็นอย่างนี้นะเราต้องทำงานถ้าเปี้ยทำงานก่อนแปดโมงเช้าทุกอย่างมันต้องเรียบร้อยก่อนแปดโมงเช้าหลังแปดโมงคือเวลาทำงานการแต่ก่อนเนี่ยที่ป้าตอนนั้นน่ะตอนนั้นน่ะเดี๋ยวเราจะบอกว่าลุงนะตอนนั้นลุงลุงติดสาวตอนนั้นลุงลุงติดสาวเนี่ยป้าดูแลลูกป้าสองคนไม่มีขาดตกบกพร่องตอนเย็นมาป้าต้องรีดผ้าเตรียมไว้แล้วรีดผ้าชุดนักเรียนสองคนแล้วลูกชายป้าสองคนต้องรีดต้องรีดเสื้อผ้าคือทุกวันศุกร์เนี่ยป้าต้องซักผ้าเรียบร้อยหมดวันเสาร์เสื้อผ้าแห้งต้องรีดแล้ววันเสาร์ต้องรีดเสื้อผ้าแล้วจะเป็นอย่างนี้ทุกทุกครั้งทุกคนมันจะเป็นอัตโนมัติของเราถ้าเราวางวางไว้วันศุกร์ซักผ้าวันเสาร์ผ้าแห้งรีดผ้านะวันอาทิตย์ตอนเย็นเนี่ยสมมติว่าเนี่ยต้องมีเสื้อผ้าที่เตรียมห้อยไว้หน้าตู้แล้วชุดนี้ของโอมชุดนี้น้ำมนต์นะถ้าถ้าลุงมาอยู่ปั๊บก็จะมีก็จะมีชุดลุงห้องไว้ป้าจะรีดอย่างเงี้ยเตรียมไว้ทุกตอนเย็นจะต้องเตรียมทั้งชุดทั้งกระเป๋าไว้เรียบร้อยคือตอนเช้าเนี่ยจะทำแค่กับข้าวนะคะทำแค่กับข้าวมันเป็นประสบการณ์ที่เราก็อยากจะบอกต่อถ้าหากว่าเรามีลูกกับเนี่ยก็สอนไอ้เปรี้ยวเนี่ยเหมือนน้องนะป้ารักเหมือนน้องเหมือนลูกเหมือนหลานนี่แหละเหมือนน้องนี่แหละเพราะฉะนั้นป้าจะบอกตลอดตอนเย็นเนี่ยต้องเตรียมกระเป๋าเสื้อผ้าในกระเป๋ามีอะไรมีน้ำมีขนมมีสมุดมีหนังสืออะไรใส่ไว้ให้ลูกเลยอืมถ้ายังเป็นอนุบาลอยู่ตอนเช้าจะเตรียมแค่ให้ลูกอาบน้ำแล้วก็ทานข้าวแล้วก็ไปส่งเพราะป้าอยู่กรุงเทพต้องตอกบัตรตอนตอกบัตรก่อนเจ็ดโมงเช้าต้องไปให้ถึงหน้าโรงงานตอกบัตรทันเจ็ดโมงเช้าเข้างานเข้างานเจ็ดโมงเช้าตอกบัตรก็รีบใส่ชุดนะทุกคนโรงไก่จะเข้างานตอนเช้ามากอืมคุยไปคุยมาลุงโดนเลยว่าสันวะ <laughs> พูดถึงความรับผิดชอบเนี่ยทุกคนอะไรที่เราบกพร่องเนี่ยถ้ามีคนติงมาเนี่ยเราไม่ควรจะโกรธหรอกเราก็ควรรับฟังอ่ามีบางคนถูกพาดพิงแม่นแล้วป้ากับทำไมป้าถึงแบบกับลูกป้าเนี่ยมันสุดๆจริงๆนะถึงบอกป้าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตามคนที่ป้าจะไม่ทิ้งก็คือลูกป้าจริงนี่คือสุดสุดยอดของป้าแล้วอดความอดทนทุกอย่างสำหรับป้าในเรื่องลูกเนี่ยอะไรก็อะไรก็ทะลุทะลวงป้าไม่ได้นะผัวทิ้งได้แต่ลูกทิ้งไม่ได้นะคะทุกคนความเอาใจใส่เนี่ย มันเต็มที่สำหรับป้า มันไม่รู้แต่ทุกคนก็เหมือนกันแหละ <chuckles> ลูกโตแล้วยังทำเลยใช่ค่ะอะลูกโตแล้วก็ยังทำทุกคน <chuckles> แต่ก็จะจะให้เขาทำเองบ้างบางทีก็เหมือนตารางเรียนเนี่ยบางทีก็ตอนเย็นก็จัดให้บอกให้จัดตอนเย็นนะลูกบางทีก็เย็นบางวันก็จัดบางวันก็มาจัดเช้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะเปรียบเทียบให้เขาดูว่าหนูจัดตารางเรียนตอนเย็นกับจัดตอนเช้าเนี่ย อันไหนหนูจะสะดวกกว่ากันตอนเช้าบางทีตื่นสายบ้างงัวเงียงัวเงียมาอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนเย็นเนี่ยเลิกเลิกเรียนมาปั๊บจัดไว้เลยตารางเรียนจัดไว้เลยเช้าก็แค่อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปเรียนทานข้าวไปเรียน มันก็จะลดลด ลดเวลาวุ่นวายตอนเช้าลงไปได้ เพราะนั้นเนี่ยเราต้องตั้งเวลาให้กับตัวเอง เรามีประสบการณ์แล้วก็เอามาสอน คนที่ ลูกหลานที่เราแบบเออเห็นว่ายังมีข้อบกพร่องที่เราต้องบอกนะ อย่าบอกว่าตื่นไม่ทันอะไรไม่ทัน คนเรามันต้องมีความ กระตือรือร้น ในส่วนที่เราต้องรับผิดชอบ พวกกยาสอนหมดแหละนะแล้วก็ไม่ เปี้ยมันก็ไม่โกรธอะไรหรอกทุกคนมันก็ฟัง อยู่ที่มันจะทำหรือเปล่า <laughs> ตื่นสายตลอด <chuckles> อ่า <sighs> อ่าซัมหาคุณ อะไรนะเนี่ย S S U M บอกว่าอดีตอดีตพูดได้ค่ะปัจจุบันคือพ่อที่ดีสุดของลูกจ้านะคะ <laughs> อืม งั้นต้องเตรียมให้พร้อมต้องเตรียมให้พร้อม มันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกมันเป็นเรื่องที่มนุษย์แม่เนี่ยมันจะต้องมีในตัว เขาเรียกว่าเออเขาเรียกว่าอะไรนะฮอร์โมนอะไรนะที่มันแบกโอ่งได้อะ <laughs> เขาบอกว่ามีฮอร์โมนอะไรนะที่แบบว่าเวลาตกใจไฟไหม้แล้วแบกโอ่งเต็มน้ำได้น่ะ ที่มันแบบต้องปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะมีในตัวมีในตัว เออ ใช่ไหมคะทุกคนไหม ลูกๆป้าไปโรงเรียนทุกวันนี้เนี่ย ป้าต้องจัดเตรียมทุกอย่างเอาไว้ขนาดมสี่มห้ามหกแล้วเสื้อผ้าเนี่ยต้องเรียบร้อยแล้วลูกต้องสะอาดนะ ชุดอื่นเปื้อนได้ชุดนักเรียนนี่ห้ามเปื้อนนะเพราะมันเป็นสีขาว เขาถามว่าบางคนถามว่าเอ๊ะทำไมพี่โอมใส่ใส่เสื้อแขนยาวตลอด อ่าหนึ่งก็คือเสื้อเขาไม่เปื้อนนะเพราะแม่บ่นบ่อย <chuckles> แต่จริงๆโอมเป็นคนที่ทำอะไรไม่เปื้อนนะคะทุกคนนะ จะเลอะน้อยมาก เสื้อผ้าต้องเรียบร้อยไปโรงเรียนจะได้ไม่อายเพื่อนนี่คือสิ่งที่ป้า ปลูกฝังลูกมาตลอดต้องสะอาดสะอาดนะลูก อืม แต่งานบ้านเนี่ย ถ้าแม่ทำได้แม่ก็ทำอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นความ ความชอบของเรา แล้วก็ความเคยชินของเราด้วยนะ เรื่องของลูก ลูกก็ต้องรับผิดชอบของลูกไป เรื่องของแม่ งานแม่ แม่ก็รับผิดชอบของแม่ไปแค่นั้นเอง เราอาจจะบอกว่าลูกโตแล้วทำไมไม่ให้ลูกทำโน่นทำนี่ มันเป็นความสุขของเราที่เราทำได้เราก็ทำ จริง แต่คนบอก เอ้ย ตรงนี้ทำไมไม่ให้ลูกทำ ตรงนี้ทำไมไม่ให้ลูกทำ มันเป็นความสุขที่เราได้ทำให้ลูก <chuckles> นะ แต่ถ้าเขาโน่นแหละ เขาไปเผชิญเองข้างนอกเนี่ย เขาก็เจอเองแหละว่าเขาต้องทำยังไงบ้างนะ เอามาฟังป้ารีด รีดผ้าเสร็จพอดีเลย <laughs> คุณ อะไรเนี่ย พี ดับเบิล โอ เค สัญชาตญาณความเป็นแม่จ้า ใช่แล้วนะ อัตโนมัติเลย เราอยากให้ลูกเราดูดี เราต้องทำยังไงอ่ะ อยากให้ลูกเรา มันมีอะไรอะ เขาเรียกอะ เราต้องเริ่มให้เขาเห็นก่อน <chuckles> นะ ทีจี จริงๆป้าทำตั้งแต่ ทำตั้งแต่ยังไม่มีลูกอะ อย่างแต่ก่อนที่ทำงานโรงงานใช่ไหม ทำงานโรงงานเนี่ย เสื้อผ้าลุงเนี่ย ทุกเย็นเนี่ย ชุดทำงาน จะมีทำงานโรงงานจะมีชุด ชุดไอ้ยูนิฟอร์มใช่ไหม ตอนเย็นเนี่ยป้าต้องเตรียมห้อยไว้แล้ว ของป้าชุดหนึ่ง ของลุงชุดหนึ่ง ตื่นเช้ามาลุงอาบน้ำเสร็จปั๊บ ใส่ชุดไปทำงานเลย คือจะเรียบร้อยนะ ถ้า ถ้าใครเป็นสาวโรงงานจะรู้เลยว่า ตอนเย็นก่อนไปทำงานพรุ่งนี้ต้องรีดผ้าแล้ว ตอนเย็นต้องรีดผ้า รีดตอนเช้าไม่ทันมันฉุกละหุก ต้องเตรียม ต้องเตรียม พอ พอแต่ก่อนมีอยู่กันสองคนผัวเมียใช่ไหม อยู่กับลุง เนี่ยก็จะประมาณเนี้ย พอมีลูกมาปั๊บ เราก็ต้องเตรียมให้ลูก ต้องงานเพิ่มขึ้น คือทุกอย่างงานบ้านจะเป็นป้าหมดนะ ซักผ้ารีดผ้าทำกับข้าว เตรียมของทุกอย่าง แม้แต่โทรศัพท์ ปากกาอะไรพวกนี้น่ะ ต้องวางเป็นจุดเป็นจุดเอาไว้เลย วางให้รู้ว่าตรงนี้เตรียมพร้อมแล้วนะ อย่างนี้เลยทุกคน ตื่นมาปั๊บ เอาจัดนาฬิกาใส่ข้อมือ จับเป้กระเป๋า ใส่ชุดนักเรียน ใส่ชุดนักเรียนก่อน นาฬิกาข้อมือ กระเป๋า รองเท้า รองเท้าเนี่ย ป้าจะวางถุงเท้าไว้ในรองเท้า คิดดูอะ ป้าทำขนาดนั้นเลยนะทุกคน เพื่ออะไร เพื่อประหยัดเวลา ถ้าหากว่าเราไม่เตรียมไว้ให้ เดี๋ยวก็จะวุ่นวาย ทำให้เราสายเปล่าๆ เพราะเราอยู่กรุงเทพใช่ไหม อยู่ทำงานโรงงานเนี่ย ถ้าเราไม่เตรียมไว้ให้เนี่ย มันจะช้าเรานี่แหละ <laughs> <laughs> นะ กว่าจะหันมาหารองเท้าถุงเท้าอะไรยุ่งยาก มานั่นตื่นเช้ามาเนี่ยนะคะ ทุกอย่างต้องพร้อมหมดแล้ว เสื้อต้องห้อยไว้พร้อมใส่ รองเท้าต้องมีถุงเท้าวางคู่กับรองเท้าเอาไว้นะ กระเป๋าต้องวางไว้ตรงนี้ คู่กับโทรศัพท์ คู่กับนาฬิกา พอตื่นเช้ามาจะเป็นระบบเลย อาบน้ำมาเช็ดตัวใส่เสื้อผ้าเสร็จปั๊บนาฬิกาข้อมือกระเป๋า รองเท้าถุงเท้าเสร็จปั๊บออกเลย เออ เราลำบาก แต่ว่ามัน มันก็ประหยัดเวลาของเรานะ ป้าดูแลผู้ชายสามคนนะ ตั้งแต่ อ่า อยู่กรุงเทพจนถึงทุกวันเนี้ย อืม